ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนพี่น้อง วันนี้แอดมินเดินทางไปที่วังจอกหลอกครับผมไปตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ฤาษีครับผมเนาะก็ไปพ่อสายบุญเพิ่นมาพอดีมารักษาเพิ่นล่ะพี่น้องเนาะก็ พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายไปรับชมรับฟังนำกันครับผม
ไปนะ
เพิ่นสิซื้อตัวใดไว้พี่น้องเนาะ
โอ้ยสาธุ
ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรด
เพราะว่ามันคล่อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ
ปูนะ
เป็นการกลัวทำพิธีเนาะแอดมินมาทาย โค้งสุดท้ายก็ได้มาพอพอดีนะพี่น้องเด้อ
ฉุกเฉินคือกัน
ดูไว้เนาะ
แล้วเขาก็ไม่โทรมาก่อน
มันก็ไม่ได้รับซ่อมให้พี่น้องก็มากของเขา คนกระตก เพื่อเป็นรางวัลใหญ่เขาหากันเพราะว่ามันเสี่ยงไว้ดี เขาก็ซื้อมาหลายปีแล้วพี่บ่เป็น มันไม่ได้ซื้อมาโดนแล้ว
คนมีดวงเกี่ยวกับลอตเตอรี่พี่น้อง
เกี่ยวกับลอตเตอรี่นั่นนี่
อ๋อก็เลยสิบ่เบิ่งว่าเพิ่นซื้อตัวใดไว้
ว่ามันอยู่ในกระเป๋าหลาน
ไม่เมียสิอยู่เมียนี่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อมาหลายปี
เชื่องบ่
อืม
ที่แต่แฟนเพิ่นซื้อ
อาจารย์คนเห็นบ่
ก็เลยเสี่ยงโศกเสี่ยงหมานลองเบิ่งติ
เผลอๆกันนี่แหละพอสองเลย
เศร้าคุณขี้ลูกผมก็หันคุณขี้ลูกหยาบหยาบ
โอ้เขามาเป็นยังไงบอกสู้ ใส่เพิ่นตั้งเลยเขามามันขนลุกบ่
อันนี้แรกเพิ่นมาเสียวใบเดียว
ผมสิมาแต่อยู่บ้านแล้วครับผม
ดูดิ
เอาใบ
มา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 
เอานี่ของมาที่นี่ผู้นี้เลยว่าเขาเอาสองใบก็เอาสองใบโลดผู้ขายเขาสิบ่แบ่ง ก็เลยว่าสองใบก็เอาสองใบโลดเนาะ
อันนี้ขน่อยซื้อมาจากขอนแก่นเราบ่ได้ว่าสิซื้อหรอกแต่ว่าคิดจังไดจึงเอิ้นเขากลับมา
อื
เขาไปแล้ว
ม
ไกลไปตั้งไกลแล้ว
อื
แล้วก็บ่แม่นมีคนเดียวเท่านั้นเด้หลายคนขายลอตเตอรี่แต่บ่ซื้อนำไผ
ม
เอาคนลองไปหาจับไปเนอะ
มา
จะบ่เคยกิน
แค่ละมื้อนี้แหละ
ไปหาจับไปเนอะ
เอาลองดู
เราก็ประกาศบอกพี่น้องหมดทุกคนจะโทรหาลูกหาหลานหมดว่าอีน่าต้องถึก
อืม
แล้วเป็น
เอาพี่น้อง
ลูกหลาน
ลอตเตอรี่ด่วนเลยเพิ่นจับตัวนี้ไว้ได้อพี่น้องเด้อ เนาะ
ลูกหลานต้องสบายทุกคน
899635
เดี๋ยวมันจะไปเขียน
899635
899635ที่เพิ่นเสียงโศกไว้ เพิ่นบ่ซื้อเพิ่นบ่ซื้อจักเที่ย แต่งวดนี้
เพราะมันมีอะไรนะ
โอ้
แต่แรกละ
แรกจะเอาใบเดียว
เพิ่นพี่น้อง
แต่สำคัญอยู่นะ
บ่แบ่ง บ่แบ่งผู้เมียเลยว่าเอา
มันได้น้ำปู คันมีลูกปูแล้วมันช่องสิ
โอ้635ได้อพี่น้องเด้อ
เงินบ่ขังก็ได้แล้ว
ลอตเตอรี่เพิ่นเด้อ
เอาไปทานเนี่ย
เอายองยองนั่งยองยองนี่เลขของผู้นี้เด้อบ่แม่นเลขของปู่
เอา
ลองมาจับ
หาเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งพี่น้อง
เพราะว่าเขาพามา
เขาพามา
เขาพามา
เพิ่นมารักษา
ภายในพามารักษาแล้วก็อยากมาเห็นที่อยู่ของปู่พร้อมผู้นั้น
ครับ
มันตายโหงหรอก
โอ้
โอ้ปูจับลอตเตอรี่นี่ก็ยิ้มขึ้นหน้าตาเบ่งบาน
เออ
สงสัย
635พี่น้องไทย
635ได้อพี่น้องเด้อไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ด่วนเลย เพื่อมีโศกน้ำเพิ่น
เออเพื่อมีโชค
โอ้ยเหนื่อย
บอกบ่ได้อันมอมเมาเนอะบ่ได้มอมเมาเรื่อง
เป็นแนวทาง
เออ
เป็นแนวทาง
ก็เป็นแนวทางมาบอก
เอาเพิ่นมารักษา
ก็ได้เป็นสภาพบุญ
นั่น
งานนี่แล้ว
เสียงเป็นมากเลยคนละเอาพี่น้องนี่เลขสายบุญมัน
อ้าวโอมอุอะมุมะมุนมังโอมอุอะมุมะมุนมังโอมอุอะมุมะมุนมัง
สาธุสาธุครูบา
เงินล้านเด้อ
จ้า
สองใบได้เท่าไหร่ล่ะ
12 ล้านครับ
2 ล้านสั่งซุ่มนี้ไม่หมดเลย
สาธุเนี่ย
ยกสารให้ปูไม่เลย
โอ้
สั่งซุ่มไม่เลย
เพิ่นสิรีโนเวทว่างจอกหลอกไม้เลยว่าซั่นเด้พี่น้อง
ต้องมาจอก
จะบ่ได้เอาท่านี้นำบ่นี่ปั้น
คือจังบอสุดแล้วมาเฮ็ดได้สักนี่ผมติดตามง่ายกว่านี้อีก10เที่ยว
ทางก็บ่ให้ติดขัดอย่างนี้เนาะ
จ้า
เยี่ยมคอนเกียรติมา
ขีดแดงมาเลยเสื้อหลานรถสำนักปูรถ
อืม
โอ้ขอให้ได้รางวัลใหญ่เด้อปูเอ้ยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
มหาเฮงได้ปักหลักอยู่นี่แล้วบ่
635เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นซื้อไว้เนาะ
สวยมากพี่น้อง
เอาหลังคาแดงเลยนะบ่เอาหลังคาขาวๆดิ
อย่าลืมอย่าลืม
เพราะว่าอย่างนี้ตัว อันนี้บอกเกี่ยวกับอย่างอื่น
ครับ
ปีนี้กับปีหน้า ดวงเราจะฟันธงหลาย
ปีนี้กับปีหน้าบ่ปู
ปีนี้กับปีหน้า อันนี้มันยังบ่ทันจะสิ้นปีนี่
เออ
แต่ปีหน้านี่ เขาเรียกว่า
เพิ่นกำลังมา
ได้รับทรัพย์หลาย
สาธุ
เนอะ
จ้า
รับรองนี่ ยังไงฮะผู้บอกเป็นญาติก็เหมือนกับญาติของเราเนอะ
จ้า
จะเข้ามา
จ้า
ช่วยทั้งรถต่ำรถสนเนี่ยช่วงเนี่ยปูเอ้ย
มันกำลังจะเกิด เพราะว่าซุ้มนี่นะพาเป็น
เสาหนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9เสา
ป้าย
มี32เสาเลยปูกันถึงแล้ววันที่หนึ่ง
อืม
ยกพื้นสูงขึ้นให้เลย
เสานี่ไม่ได้ออกหมดบอก
ยกขึ้นสูงเลยก็ได้ครับผมเอาที่พ่อใหญ่สุดเราเห็น
ว่าน้องขาย
ไม่
ผู้ใหญ่
เอาที่พ่อสุดเราพาเห็น
นี่ก็ต้องใส่แน่นะ
เฮ็ดให้ใหม่เบิดเทพื้น
รถคันนี้แม่
สองชั้นเลยเฮ็ดให้ปู่
แล้วขี่คือแห้งเนาะ
เฮ็ดให้ปู่ย่าตายาย
คืออย่างนี้นะ
ติดใจหลาย
ว่าถ้ามหาเฮงฝนตกนะ
จ้ะ
เราเข้ามาบ่ได้ผู้
ครับ
ทำ
อืม
ว่าจะโทรไปบอกอยู่
อื
นี่กับบ้านพี่น้องมาแล้วปั๊บนี่
ม อืม
แล้วมือเศร้าแล้ว
นี่ว่าจะโทรบอก
อ่า
กันหลายๆแม่
แต่พอดีมาทางนี้ก็มาพอดีเลย
บ่ได้นัดเนี่ย
บ้านนี้อย่างนี้เนี่ย
เป็นไง
บ้านปู่ไม่ได้อยู่อย่างนี้มันคล้ายๆอย่างตีนเขาเนาะ
จ้า
พูดถึงเนาะ
จ้า
มันเป็นเขาเนินขึ้นไปนะ มีบ้านอยู่หลังหนึ่งบ้านของปู่เนี่ยอยู่ใกล้ทาง
จ้ะ จ้า
พูดก็พูดเนาะคนมันจะมีโชค คือตำรวจไล่เด็กน้อยนะ
ครับ
เด็กน้อยพวกวัยรุ่นมาเลเกเรนั่นน่ะ ไล่ขึ้นไปจะไปจับ มันมีบ้านหลังข้างในข้างบนปู่อยู่อีกหลังนึง
จ้ะ
มันไปลบอยู่นะตำรวจมาถึงหน้าบ้าน เอ้า หลังนี้ตัวนี้ที่เขาว่าบอกเลขดังๆนั่นว่างั้น บอกตำรวจได้เลยบอกไปเลยบอกไปหาเด็กน้อยเลย
จ้า
ว่าไอ้ตำรวจนั้นมาห้าหกคนด้วยเนาะ
อืม
เอ้าตำรวจมาให้อย่างเนาะขอไล่เด็กมันขึ้นไปนู่นน่ะจะไปอยู่บนเนาะเด็กนั่นก็อยู่แตกเซลๆบนนะ
จ้ะ
มามึงมาว่ะตำรวจเลยมาเบ้าโสเรื่องเลขเฉยเลยบัก
แต่ส้มแหวนปูเนี่ยคือส้มงามๆสุดหรอวะ
จะมาให้เองบอก
โอ้สิอันนั้นสิซื้อมาให้ดอกบ่ยากดอกไปเสาวัดหลวงพ่อรวยให้ก็ได้ดอกคันถึงรางวัลที่หนึ่งหั่นน่ะสิพาปู่ไปพ่อหมุนตัวคันแม่นถึงรางวัลที่หนึ่งน่ะปู่พาปู่
อันนี้หลวงปู่อะไรรู้ล่ะพระเอาให้มา
บ่
หลวงพ่อประทีปอยู่อุตรดิตถ์
จ้า
เอาใส่มือให้
อ๋องามเนาะ
ก็เลยรักษาไว้นี่เนี่ย
จ้าเดี๋ยวคันบักลา
นี่แหละตำรวจนะตำรวจไล่เด็กน้อย
จ้า
ครับผม
ตำรวจมาไล่เด็กน้อยบ่ทันได้จับหรอกเด็กน้อยก็วิ่งเลยบ้านปู่ไปปุ๊บก็ตำรวจเลยมาจอดหน้าบ้านนั่นแหละนี่รถนี่หลังนี่รถนี่ที่บอกเลขดังๆนั่นว่างั้น
โอ้
จ้า
เออขึ้นพ่อไปเนี่ย
อันเล็กที่เลยปู่
เลย
เลยนี่เลยเลยไป
เด็กน้อยมันวิ่งเลยบ้านหลังที่ปู่อยู่ตำรวจเลยมาจอดหน้าบ้านเลยบอกตามเด็กไปเลย
โอ้
เอ้าหลังนี้ก็นี่ที่ให้เด็กดังๆว่างั้น
อืม
89บ่79บ่
ตามหาแล้วเนาะว่า
เอา
เออ
ว่า
ผู้ค้าจะไปว่าไป
เลขล่างนะแบบ979เลขเทิง6ตัวกับ996
ตำรวจก็เลยมาจอดอยู่หน้าบ้าน
อืม
เออ
ก็เลยบ่ไล่เด็กน้อย
บ่ไล่เลย
ก็เลยมาจอดอยู่หน้าบ้านปู่ฤาษี
ครับ
ก็เลยแงกเบิ่งว่าเอาหลังนี่ตัวนี่ให้โชคให้มัน
ให้โชคลาภหลายงวดแล้วด้วยเลขเข้ามาว่างั้น
โอ้
ดังๆนั่นแหละว่างั้น
โอ้ดังทั่วโลกพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
สาธุ ให้ตีเอาเด้อนี่
อ๋อบ้านเลขที่ปู่เท่าไหร่เนาะบ้าน
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะแม่
บ้านเลขที่ปู่เท่าไหร่เนาะบ้านเงือกเธอเล่อเลยบ่ปู่
โอ้ยจอดกึกหน้าบ้านเลยเนาะเอ้าแทนที่จะไล่ตามเด็กไปหลังสุดท้ายเนาะบ่แม่นบ้านนี่
โอ้
ดี
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะปู่หมองมาจอดนั่นจำบ่ได้เท่านี้
เออบ่ได้สังเกตจักเที่ยแล้ว
แล้วบ่ได้สังเกต
เมื่อไหร่จะลงบ้านเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ว่าตาอันตำรวจจะมาหาเฮงกัน
มาหาเฮงก็แล่นผ่านคือกัน
มาหาเฮงแล่นไก่
เอออ้าวบ้านปู่ฤาษีอยู่ไสเนาะสะดอก
บ้านหายเพื่อนไหวนี้
โอ้อ้าว
ลองไปเดี๋ยวนี้ก็หลง สถาปนิกใหม่หมดก็ลองไปนี่
เออหลงเลยแล้ว
ได้ขึ้นธงชาติไว้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มมีเสน่ห์
โอ้
คนเคยผ่านบ่เคยเหลียวเบิ่งก็เหลียวเบิ่ง
เออต้องเหลียวต้องเหลียว
อ้าว
ใครก็ต้องเหลียว
ผู้สาวไหม
เดี๋ยวนี้พอสองไปก็เอาพ่อลองไปก็ได้ขับเข้าไปเลย
อย่างบ่เห็น
โอ้แม่บัวงงทำไมจะหลงเนาะอ้าวพูดสรุปเนาะ
ครับผม
ก่อนก็มา
สรุปอย่างนี้นะ
ไปเจาะเลียด
จับมือผู้นี้เบิ่งให้ก็น่ามันเป็นจังได๋นี่
นี่ล่ะมันที่ว่าไปนอนทับพ้นปวกนะปู่เอ้ยของไผของน่ะ
เบิ่งให้เนี่ย
จังได
เอาให้ปู่สรุปก่อน
เดี๋ยว
FC มันถ่ายอยู่นี่เพิ่นสิด่าเอา
แย่งกันแล้ว
คืออย่างนี้นะ
เออ
ตรงที่ตำรวจไล่มานั่น
ครับ
พูดซะเนาะ
จ้ะบ่พูดสิฮู้บ่พูด
เออ
พูดเลย
พูดเลย
หูหนวกตาบอดไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ใกล้จะสิกลับแล้วนิมนต์เลยพูดเลยปู่
อ่า
มีแต่คนปึกๆได้มานั่งอยู่นี่คนปึกหลาย
มาลุ้น
แต่มันทำไมจะมีนิทานสองขั้นตอนนั่นนี่
หืม
ขั้นตอนอันนี้ตรงนี้เนอะ
ครับ
ที่ว่าตำรวจไล่มานั่น
โอ้
จ๊ะเอ๋คืออยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
เออ อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงทางไม้ล่ะต้องไกล
โอ้สาธุสาธุ
เออ ให้มาอยู่ตรงนี้
เออ
กำลังเช็คอยู่นี่หาซื้อแล้วนี่
ให้มาอยู่ตรงนี้
สาธุ
จำได้บ่พ่อสอง
ครับ
ไม่เบิดแล้วนี่คันแม่นถือ
อ๋อ
โอ้
โอ้
สองใบเนาะ
จ้า
ได้เท่าไหร่12 ล้านบอก
ไม่เบิดเลยครับผมไม่เบิดเลย
แม่บัวนี่
เรียบร้อย
แม่บัวเรานี่ก็
เสียใบเลยพี่น้อง
ท้องเคลื่อนที่เลย
12 ล้าน
จะได้มาอารักขา
ยูทูบเบอร์จะได้ที่งานทำให้
ทางสะดวกเลยทางสะดวกเลยแล่นเข้ามานี่
ในระมิดเลย
จ้านี่นมิตเลยเป็นยังพอสุดแล้วพาเฮ็ด เวลาสิพาเฮ็ดคือยังพอสุดพาเฮ็ดล่ะเฮ็ดไม่วัดเข้ามาเบิดเลยตั้งแต่ทางเข้ามาจนฮอดนี่ จ้า สิมุงหลังคาแดงหลังบักใหญ่ให้เบิดเลยยกขึ้นสองชั้นเลยจ้า
โอ้ โอ้ย
สาธุขอให้ถึงจริงๆ
ว้าวซะ
เออ
เออ
ครับ
เพราะมันทรมานทรกรรมทั้งสองกรรมเพิ่งไฟ
อืม
มันอาจจะเป็นเลข635แม่นบ่
จ้า
จ้า
ในนั่น ถ้ามันบอกมาออก365ก็จะออก35
อืม
คันถึงแล้ววันที่หนึ่งนี่เทแต่คน
เพราะว่า เลข
เฮ็ดให้สม
เลขแล้วมันจะเหมือนกับ
นอนเฝ้า
รถของกูเนาะ
อืม
มองนี่สิเฮ็ดเป็นสองชั้นเลยนะหลังคาแดง
แม่นบ่
อ้อมเลย
มันเหมือนทะเบียนรถปูอยู่สองตัว
โอ้456
456
อืม
456ทะเบียนรถปู
ครับ
เลขงามเนาะ456ก็ได้
แต่ว่าขับไปใช้วานวันฝนตกนี่มีแต่คนลุ่มเบิ่งหมดเนอะ
ไม่เอาแบบนี้
เก่าๆลุ่มเบิ่งทะเบียนคันนี้ก็เข้าใช้วานจน
<laughs>
ใน
ประตูก็ปิดบ่เข้าแล้ว เขาจะว่าลูกบางเรื่องบ่ได้
คนก็ยังมามุงเบิ่งทะเบียนอยู่คือเก่า
โอ้ทะเบียนงาม
ทะเบียนเป็นเหตุ
เขาว่ามักอยู่ว่างั้น
โอ้
ซุมนั่นนะ
อืม
เขาก็สิว่ารถห้างที่ฮอดนี่แหละ
อีกคนนึงก็ว่า คุยกันมาจากที่อื่น เอ้า ทะเบียนรถคันนี้ได้ยินเสียงเขาว่าทำไมเขาท่าที่แถวนี้
เขากระซิบกัน
เขากระซิบกัน
อ๋อครับผมเนาะแอดมินจะมาสรุปให้ได้เพียงเด้อสำหรับปูที่เป็นไหมากก็คือ น่าจะเป็น365ไม่งั้นก็3553อย่าลืมตัดเด้อพี่น้องเด้อ36นั่นแหละฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมสำหรับงวดประจำวันที่1กันยายนครับผมขอให้มีโชควิมานนำกันครับผมเนาะตามต่อ EP 2สวัสดีครับ